แต่ครูร้องเพลงนี้เพลงแรกเนี่ยงานเผาศพอาจารย์เยาวลักษณ์ ธัญญาจันผลไอ้บอลเขาเพื่อนรุ่นเดียวกับไอ้ไวโอลินเนี่ยให้มาเชิญครูไปร้องนำครั้งแรกร้องคนเดียวเลยกับไวโอลินเนี่ยครั้งแรกที่วัดมกุฏ
อืม อืม
นั่นแหละครั้งแรกที่ร้องงานศพ
ดูม้าอะไร
เออครูเป็นคนร้องคนแรกนี่ประวัติเลยเพลงเนี่ย เอานั่นละจะ เขาเรียกเสียโบ
เออ
เอาเปิด <laughs> ไม่รู้ครับไม่รู้จักหรอกเรียกเสียโบก็เลย
ผมโตไม่ทันครับ
อ๋อเสียโบนี่
คุณจับได้ขนาดเขาเลยหรือว่า
จับไม่ได้มีเนื้อสายมาบอกไง
อ๋อ
จับก็ไปเอาตัวเลยก็เจอได้เลยเนี่ยมันอยู่ชั้น3นี่ตึกใหม่นี่
อืม
เสียโบอยู่ครูอยู่ห้องปกครองไงครูก็ขึ้นไปตอนเย็นแล้ว4 โมงแล้วจับมาทั้งทีมไอ้บอลอยู่ด้วย เอาจดหมายเชิญผู้ปกครองไปหลีมา ทีตอนนั้นมันโกรธมากก็ลือนะ ลือทั้งโรงเรียนว่าทำไมครูบ้าขนาดนี้ว่าบอกไม่รู้บ้า เรารักมันอ่ะ ไม่ได้อะไรแล้ว
ก็มีคนหนึ่งฮะคล้ายๆครูกันจานิกรเนี่ย
อ๋อ
ลูกตัวเองยังไม่เว้นเลย
นี่ก่อนเนี่ยเขามีแนวหรือได้ทราบนะเขาโวยวายสารพัดอย่างแต่ตั้งใจแต่ครูไม่โวยวายครูไม่เคยเรียกเด็กไอ้เอ้ยไม่เคยไม่เลยไม่ใช่ไหมไม่
เออ เออ อืม คุณจะพูดเพราะคุณพูดเพราะเออ
เคยเรียกไอ้เอ้ยไม่มี ไม่มี นี่ก่อน เธอไปงานศพท่านแล้วเปล่า
ไปครับ
ครูไปต้นเสียงไง ให้เพลงงานศพก็ต้องครูสิ
ใช่ใช่ใช่
อืม ผมมารู้จักท่านอาจารย์ลิดา เมื่อปี 2517 นะครับ และให้ความเมตตาสั่งสอนงานสวนกุหลาบให้ผมอย่างเต็มที่ตลอดเวลาที่รับราชการเป็นผู้ช่วยนั้นท่านดูแลตลอดอาจารย์ลิดาธนพุทธิ ที่เป็นเคารพยิ่งของชาวสวนกุหลาบทั้งหลายนะครับวิญญาณท่านไปสถิตณสวงสวรรค์ครับ เดือนคล้อยลอยไป ยิ่งที่แสงดาวยิ่งใจเราต้องนำใจ ไม่หวนมา ถิ่นเดิมของข้า โอ้แดดชมพูฟ้า ทั่วชีวิตข้า ไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม เราจะไม่ลืม ท่านอาจารย์ลลิดาธนพุทธินะครับพวกเราจะเก็บท่านไว้ในความทรงจำตลอด ครูก็เลยบอกครูเป็นนักร้องงานศพนะ
สมัยก่อนร้องเพลงประจำเรียน
ในงานศพใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แต่ตอน
แต่ตอนหลังไม่ตอนหลังใช้ชมพูฟ้า
เดี๋ยวนี้กลายเป็นชมพูฟ้าอะไรแล้ว
ใช่พี่
อะไร
มึงเอานะเดี๋ยวซ้อมให้
เฮ้ยผมชินแล้วพี่ผมชินแล้ว
ไม่เดี๋ยว
ไม่ผมเป็นคน เสียงนำเสียงนำต้องเสียงต้องเสียง
มีครั้งหนึ่งนะฮะ พระราชทานเพลิงศพ พี่จงรักจันคนา
อืม
สวนกุหลาบรุ่นเดียวท่านสุยุทธจุลานนท์ที่วัดท่าทอง ท่านสุยุทธไปเป็นประธาน ที่ซื้อกับท่าน ชอบกันมากท่านแต่งเพลงให้เยอะแยะมากเลย ปรากฏว่าครูก็ร้องเพลงนี้ไวโอลินก็รุ่น101 ตัวประกาศร้อง
อ่า ไอ้ปอปอ
คนที่ นั่งฟังมีสุเทพจรินสวลีดาวใจ
<laughs> นักร้องเลย
เพียบเลย
เออ
พอนั่งข้างหลังนั่นคนคือจันฉวีวรรณอริยศาสตร์ครูก็ไม่รู้หรอก
อืม
แต่ อาจารย์เขียนบอกน้องสุโข ถ้าพี่ตายอ่ะน้องอย่าลืมมาร้องเพลงนี้ให้นะ
อุ้ยโอ้
สั่งเลยนะสั่ง้น้องอย่าลืมมาร้องเพลงนี้ให้นะแต่ครูร้องเพลงนี้เพลงแรกเนี่ยงานเผาศพอาจารย์เยาวลักษณ์ธัญญาจันผลไอ้บอลเพราะเพื่อนรุ่นเดียวกับไอ้ไวโอลินเนี่ยให้มาเชิญครูไปร้องนำครั้งแรกร้องคนเดียวเลยกับไวโอลินเนี่ยครั้งแรกที่วัดมกุฏ
โอ อืม อ
นั่นแหละคืรั้งแรกที่ร้องงานศพ
ม
ดูฟ้าอะไรล่ะ
ครูเป็นคนร้องคนแรกนี่ประวัติเลยเพลงเนี่ย แต่ว่าที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเพลงโรงเรียนแต่ก่อนเป็นเพลงโรงเรียนสำหรับคนที่อะไรจริงๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ร้องเพลงโรงเรียนกัน แม่พี่ศรีวัน ไปเล่าให้อาจารย์สมหมายฟังบอกนี่ถูกสั่งไว้เลยนะ พี่ตาอย่าลืมมาร้องนะพี่ตานี่90แล้ว พี่ศรีวันอารยศาสตร์ นะตำนาน
ครับมีตำนานอีก
ก็มีเรื่องเล่าเรื่องเพลงนี้นะ
เมื่อก่อนนี้ก็ชอบร้องบรรดาเรา
อ้าวหยุดบรรดาเรา
ได้ได้ได้เดี๋ยวหาเวลาว่างๆมาคุยกับ
เป็นตอนตอนนั้นทำอะไรแม้แต่กีฬาสีไปเล่นสนามศุภมาคิดดูสิ
ตำนานสวนกุหลาบ เป็นตอนตอนเป็นตอน ครับ เอาโหที่ไหนล่ะ
โอ้ มีใครบ้าแค่ไหน กระโดดข้ามรั้วเนี่ยไปเอารั้วจากจุฬาลงกรณ์มามีกันมีทุกอย่างมีอะไรหมด
อืม
อะไรที่มันเป็นอินเตอร์ในสุโขเอามาหมด
กีฬาเกือบทุกประเภทนะที่เราส่งนะสวนกุหลาบสมัยนั้นส่งเกือบหมดอะ
ทุกประเภท ครบประเภท ที่ยังมีอยู่นะฮะแม้กระทั่งไอ้รักบี้ที่ว่า
เขาบอกว่า
รักบี้รักบี้เออ
จุฬาแก้แค้นไงพี่
ฮะ
จุฬาเขาแก้แค้น
ทำไมอ่ะ
สนามกีฬาโรงเรียนเราอ่ะเขาเป็นสนามกีฬาแห่งชาติครั้งแรกรุ่นแรก
เออ อ๋อใช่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 
ใช่ใช่ใช่
ทางจุฬาเขาก็เลยแก้แค้นไปเล่นนู่นมั่ง
โอ้เหลือกำลัง หาที่ไหนเนี่ยกรีธาเนี่ย คัดเลือกไอ้ตีขาขาวทั้งนั้นในชั่วโมงพละนั่นแหละ เข้าแถวเรียบร้อยตาสูงสูงไปเล่นบาสเกตบอลกับอาจารย์ธีรวุฒิ
<laughs> อืม
ไอ้ตัวมีท่ามีทางทำท่าวิ่งเหมือนจันผล
อ่า
พัดวิ่งได้มาไอ้ตีขาขาวรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กเนี่ยแหมจริงๆ
นี่เออก่อนฟุตบอลเราเอาในโรงเรียนนะเราไม่ได้เออส่วนใหญ่
ตีตัวเรียกไอ้ตี ในเป็นส่วนให ญ่นะฮะร้อยละ2 ปีแรกแล้วร้อยละ80 90 2 ปีแรก จากนั้นครูเริ่มเอาจากบางพลีมาบ้างอะไรมาบ้าง
แต่ ก็น้อยไม่เป็นหลักไง
น้อยไม่เป็นหลักเริ่มเข้ามาก็คือ 96
เอา เอานักเรียนเป็นหลักก่อนอืมอืม
นั่นแหละ96เริ่มสตาร์ทตั้งแต่รุ่นในคุณโสภิตนี่แหละ
ผมก็ทำไม
ครับโสภิตสมปอง
อ่า สมปองจันทองสิริ
โสภิตสมปองสนธยาจินดาไมนั่นมาขอฝากตัวข้างสนาม
อืม
สุบเรากำลังเล่นชุอะไรรู้ ครับผมอย่างนี้ฮะ อยากจะเข้าเหลือเกินครับมา ในโสภิตซาโนไมก็นายประวิตรชัยสาม โค้ชทีมชาติเอามาฝากเอ้ยเอาเด็กคนนี้มาฝากหน่อย
อืม
แหมเราก็ต้องไปหาเจ้าพ่อน่ะพอเข้าอนุญาตก็โอเค
<laughs>
ไอ้ที่ผมขำตอนที่13 ปี Princess Cup อะครับ
เออ
แม่
13 ปีไอ้เชามันเท่าไหร่ไอ้เชามา154แล้ว
<laughs>
ไล่ทอนอ่ะไอ้ทอนเพื่อนผมอ่ะ
เออ
แล้วที่เจ็บปวดที่สุดคือพี่แดง 102
ไปเล่นรุ่นนี้นะฮะ
ครับ
เอ้ยถ้าเป็นครูครูไม่โกงอายุเลยไม่เอาเลย
13 ปีก็ทางกรมพละเขาขอตัวไป
อืม
อ๋อขอไปเล่นนะ
อ๋อเขาไปเล่นเขาไปเล่นเขาไปเล่น
เล่นทีมชาติครับ
ของครูเนี่ยเจ็บปวดไม่มีเท่าพอหลีทำไว้ เอ่อ รุ่น รุ่น18 ปี รุ่นกลางรุ่น18 ปีแน่ใจอะรุ่น90นี่ชริน ฐานสืบสายเลยชรินอะไรไอ้
90นะฮะ
90ชรินไอ้ตัวเตี้ยๆจำได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวคุณ
ทีนี้เขาส่งนะฮะครูไม่จะเป็นคนจัดส่งปรากฏว่าโกอายุเขาปีหนึ่ง แต่เดิมเนี่ยมันมีชื่ออยู่ในทะเบียนอยู่อายุมันเท่านี้
อืม
เขาทำไว้พอถึงครูครูก็เอาตรงนั้นออกมา
อื
ปรากฏว่าคนที่ฟ้องคือทวีทาพิเศษไอ้พวกฟ้องคือพวกครูนั่นแหละญาติของอาจารย์พิชัย
ม
สอนแก้วน่ะ ปรากฏว่าเกิน
ไม่ได้อัปเดตคือไม่ได้อัปเดตอ่า
ไม่อัปเดตปรากฏว่า จำเป็นต้องถอนทีม
อืม
ไอ้พวกก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่มาบอกกูจากการวิจิตรเกตแก้วเป็นเลขาดิ
อ๋อวิจิตรวิจิตร
มึงบอกกูที่กูไปลบให้อะไรเราไม่เคยคิดอย่างนี้ใช่ไหมไม่รู้ว่าเป็นไง นี่แหละครั้งเดียว
เพราะครูตรงอยู่แล้วไงเออครูมันตรง
ตรงเลยไม่เอา ไม่เอา
แล้วทำไมที่ผมเล่นเนี่ยเป็นรุ่นยังไม่มีอายุครับ
เออ
ต้องไปการผมก็ไอ้เจ๊กต้องเขย่าให้มันน่ะให้มันสูงไม่เกินอะ
ให้เตี้ยๆหน่อย
ก็ไอ้นี่ไงพี่ถ้ากรมพละ เขาวัดส่วนสูง
ไม่ใช่ไงเออ
รุ่นกลางรุ่นใหญ่
ถ้ากทมวัดอายุ
สมัยก่อน
อ๋อ
เอาอายุ
ยังรุ่นก่อนแต่ตาต่างไม่มีละอายุละ
อืม
สมัยก่อนนะรุ่นจิ๋ว
เอาสูงสูงเอาสูงสูงเออ
รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ใช่
แล้วขยมขยมให้พอดี
ก็แม่ถึงกันหมดอ่ะ โดนขย่มตอนวัด
เรื่องกีฬานี่
ไอ้เงี้ยไอ้รุ่นจิ๋วรุ่นกลางนี่แหละ
เล่าไม่รู้จบแล้วโอ้ย
เยอะมากครับเยอะมาก เดี๋ยว
โดยเฉพาะกรีฑานะ หลังจากจัดผลไปแล้วเนี่ยครูเป็นธรรมไหม ทำไม่ลืมน้ำตาไหลเขารับถ้วยพระเจราวุธ
จ้า
มอบถ้วยประมาณทุ่มหนึ่งได้6 โมงกว่า ชนะเลิศสูงหลาบได้รองชนะเลิศรุ่นใหญ่ ท่านสนใจสว่างปีนั้นท่านกำลังจะไปเรียนหนังสือพอดีครูเป็นคนทำปี11718อะไรเนี่ยประมาณนั้นนะ
อ๋อ
คุณสุโข คุณจำวันนี้ไว้นะ วันจำวันนี้วันผิดหวังเนี่ยมาเขารับถ้วยเราน้ำตาคลอ
ทุกที่เรารับ
เรามันน่าจะต้องมาเท่านั้นแต่ปีรุ่งขึ้นครู
ทุกที่เรารับอืม
เช้าไอ้คนไม่ได้พิเศษตอนเช้า เองมาซ้อมบ่าย
อืม
ไอเรียนบ่ายนะฮะ ซ้อมเช้าแล้วไปครูมีหน้าที่นอนคอยอยู่ที่สนามไม้ อัศจรรย์ต้นโพนึกออกมาแต่ก่อนเป็นไม้ใช่ไหมฮะนั่นแหละนอนเอาจักหนุนหัว
ฮะ
แล้วทีมงานครูก็ไม่มีใครบ้างละครูอาจารย์ไพโรจน์อาจารย์ทุทรัพย์ก็ไม่ค่อยได้เรียนครูคนเดียวนั่นแหละนอน
<laughs>
ไปซ้อมสนามจุฬาก็ไปทะเลาะกับไอ้เจ้าของสนามจุฬาพันโรง ไอ้ห่าสุดท้ายเป็นพวกกัน สุดท้ายเป็นพวกกันเพราะว่าหัวหน้าฝ่ายการสถานที่ผู้ใหญ่นะอาจารย์นะเป็นสวนกุหลาบ
อืม
แล้วก็ชิงตรงนั้นเลยตอนหลังก็ไปเอาตัวกระโดดมาได้ที่ดูด้วย
<laughs> อืม
โอ้น่านอน จนกระทั่ง นักฟุตบอลเป็นหลัก 80% ที่เล่นกรีฑา
อืม
ทั้งนั้น ทำให้แข่งรุ่นใหญ่แต่ก่อนก็มีวชิราวุธ พิบูลวิทยาลัย
อืม
ราชสีมาวิทยาลัย
อ่า
อะไรอ่ะ เมืองนนท์มีโรงเรียนบางอะไรไม่รู้เนอะ สวนกุหลาบวชิราวุธมีอยู่6โรงอ่ะ ดังมาก จนกระทั่งถึงอีเวนต์สุดท้ายแล้วถ้าชนะจึงจะได้ถ้วยรวม บนอัฒจันทร์แปรอักษรในสวนกุหลาบ อาจารย์สุวรรณอาจารย์สุวรรณนั่งอยู่ข้างบน ครูก็ไปบอกกองเชียร์นี่อีเวนต์นี้นะต้องเชียร์สุดใจขาดดิ้นถึงจะได้ถ้วย4 คนนะฟุตบอลหมดสตาร์ทไม้หนึ่ง ธีระเสือน้อย
อืม
ธีระนี่รู้96นะ
ฮะฮะได้ใช่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจธีระเสือน้อย ไม้สอง